สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้แม่พามาพบกับต้นหูเสือนะคะ ต้นหูเสือเราจะพบได้ ในตามข้างบ้านนะคะ แม่ก็ปลูกไว้เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะคะ ต้นหูเสือมีสรรพคุณนะคะ เรามารู้จักต้นหูเสือกันเลยค่ะ ต้นและใบนะคะ ต้นหูเสือ นำมา
Wow.
ต้นและใบเขามีกลิ่น
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หอมและฉุนนะคะ
มันยอดมาก
รสเผ็ดร้อนนะคะ มีสรรพคุณช่วยทำให้เจริญอาหารนะคะ ต้นและใบหูเสือมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกายนะคะ ตำรับยานะคะนำมาต้ม กับน้ำดื่มนะคะ จะช่วยให้ ช่วยรักษาเลือดลมให้เป็นปกตินะคะ รากและใบกับต้นนะคะนำมาคั้นเอาน้ำไปหยอดหูนะคะ แล้วก็แก้พิษฝี ในหูได้นะคะ ต้นหูเสือเป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีอายุได้ 2-3 ปีนะคะ การปักชำก็ใช้ยอดเหมือน ใช้ยอดหรือต้นนะคะเพื่อนๆ ขึ้นได้ทุกสภาพดินนะคะ เขาชอบความชื้นมากนะคะ แล้วก็ชอบแดดปานกลางนะคะ เข้ามาดูแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ช่องคุณแม่พากินพาเที่ยวนะคะ แม่จะได้ทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์แบบนี้มานำเสนอเพื่อนๆอีกนะคะ เห็นไหมคะว่าต้นสาบเสือ อันนี้ขออภัยค่ะ ต้นหูเสือพูดผิด ต้นหูเสือนะคะ เขาจะมีประโยชน์นะคะ มากมายนะคะ เราเอาไปกินกับลาบก็ได้นะคะ ที่แม่เห็นนะคะ เขาก็ไปกินกับลาบกันนะคะ แม่ก็ปลูกไว้ตามข้างบ้านเนาะ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพร ช่วงนี้แม่ก็จะ ปลูกสมุนไพรนะคะ ปลูกสมุนไพรหลายๆชนิดนะคะ มี ขิงข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็ขมิ้นนะคะ ขมิ้นเหลือง ขมิ้นขาวนะคะ แล้วก็ไพลนะคะ ปลูกไว้หมดนะคะ เดี๋ยวแม่จะมา นำเสนอทีละอย่างนะคะ แล้วก็มีว่านชักมดลูกด้วยนะคะ แม่เอา มาจะเอาสรรพคุณเข้ามาพูดให้ฟังนะคะ ว่าประโยชน์และสรรพคุณของเขามีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องคุณแม่พากินพาเที่ยวนะคะ ขอบคุณค่ะ